สวัสดีค่ะ มาพบกับ AomSincere นะคะสำหรับคลิปนี้ออมจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการสอบสัมภาษณ์เข้าทำงานครั้งแรกของออมค่ะตั้งแต่ออมเรียนจบมานะคะออมก็ได้มีโอกาสเข้ามา สอบสัมภาษณ์เข้าทำงานที่หน่วยงานหนึ่งนะคะ ซึ่งออมไม่ขอระบุชื่อหน่วยงานนะคะว่าหน่วยงานนั้นคือหน่วยงานไหน ออมจะมาเล่าประสบการณ์เนาะตั้งแต่การสมัครสอบ การเตรียมตัวก่อนสอบ หรือความรู้สึกก่อนสอบหลังสัมภาษณ์เป็นยังไงก็จะมาแชร์กันในคลิปนี้แล้วกันค่ะ
โอเค
อันดับแรกนะคะก็เป็นการสมัครสอบค่ะ ออมจะเข้าไปดูว่าหน่วยงานนั้นๆ ออมสามารถเข้าไปช่วยอะไรเขาได้บ้าง ซึ่งหน่วยงานที่ออมเข้าไปสมัครก็ออมคิดว่าออมน่าจะเข้าไปช่วยอะไรในองค์กรนั้นได้บ้าง เมื่อเขาเปิดรับสมัครออมก็เข้าไป กรอกใบสมัครแล้วก็บอกความสามารถอะไรเงี้ยเขาก็จะให้แนบ ใบ ประวัติของตัวเองนะคะประวัติส่วนตัวทะเบียนบ้านสำเนาอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ทรานสคริปต์ จบอะไรมาทำนองนั้นค่ะ เพราะว่าเขาเอาวุฒิ ป.ตรีขึ้นไปนะคะ ก็จะมี หลากหลายเลยค่ะ ที่เข้ามาวัยทำงานวัยเพิ่งเรียนจบอะไรแบบนี้ว่างงานก็จะเข้ามาสมัครเยอะมาก ที่ออมไปสมัครค่ะเขารับ6คนค่ะ จากคนที่สมัครนะคะ300กว่าคน แต่สอบสัมภาษณ์จริงๆออมไม่มั่นใจนะคะว่า มีคนเข้ามาสอบสัมภาษณ์ครบหรือเปล่า ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการสมัครสอบนะคะ สมัครสอบเสร็จ ก็เป็นเรื่องที่2ก็คือเรื่องของ จะเป็นเรื่อง การเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์นะคะ ก็ออมเตรียมตัวอะไรบ้าง ก็จะมีนะก็คือจะมีประวัติส่วนตัวของออม ซึ่งออมก็จะเขียนทำเป็นเรซูเม่นะคะ ประวัติส่วนตัวเลย ก็กรอกว่าเราทำอะไรบ้าง ประวัติส่วนตัวมีอะไรบ้าง อะไรทำนองนั้นนะคะ เราสามารถทำอะไรบ้าง ความสามารถพิเศษ เอาแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เราเคยทำมายัดเข้าไปในเรซูเม่ก็มากน้อยก็ แล้วแต่สมควรนะคะ แล้วก็เราก็ต้องดูด้วยว่าหน่วยงานนั้นเขาต้องการคนแบบไหน เราเหมาะกับที่จะไปช่วยงานเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้เราก็ใส่เข้าไปนะคะ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวผู้สมัครเอง หรือตัวเราเองนั่นเองค่ะ เพิ่มความมั่นใจก็คือทำเรซูเม่ไปเลย แต่ทางสมัครเขาไม่ได้บอกนะคะว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างก่อนสอบสัมภาษณ์ แต่ออม คือเตรียมตัวเองพร้อมไว้ก่อนในการสอบสัมภาษณ์ค่ะ ก็เลยเตรียมเรซูเม่ไป และเมื่อเตรียมเรซูเม่เสร็จออมก็เข้าไปดูในองค์กรนะคะ ดูเว็บไซต์ ดูประวัติองค์กรว่าเขาทำอะไรบ้าง บุคลากรเป็นใคร ออมจำชื่อคนสำคัญสำคัญของฝ่ายนั้นๆเลยนะคะ จำชื่อว่ามีใครบ้าง จำไว้เพื่อแบบเวลาเราสอบสัมภาษณ์ เขาถามมันเป็นเกร็ดเล็กๆที่เราควรจะใส่ใจนะคะ แล้วก็หน่วยงานนี้ทำอะไร วิสัยทัศน์เป็นยังไง เหมาะกับเราหรือเปล่า แล้วก็จำไว้เพื่อ <laughs> กันเลยค่ะ เกร็ดเล็กๆ อาจจะสำคัญก็ได้ เหมือนเป็นการใส่ใจขององค์กรนั้นๆว่าเราเข้าไปสมัครนะ เรามีความตั้งใจที่เราจะไปสมัครองค์กรนั้นๆค่ะ ประมาณนั้น ก็ออมก็เตรียมตัวสอบประมาณนี้ค่ะ เมื่อถึงวันสอบรู้สึกยังไงก่อนสอบคือตื่นเต้นมาก เพราะว่าไปก็คนเยอะมาก เขาก็จะแบ่งเป็นห้องห้องห้องนะคะ มีคณะกรรมการ3คน ออมดูมีคนแบบภูมิฐานมาก อาจจะเป็นคนทำงาน วัยทำงาน หรือวัยเพิ่งจบแบบออมนะคะ ก็เยอะ <laughs> ตื่นเต้น กอดเรซูเม่ตัวเองไว้ <laughs> พอเข้าไปสอบเข้าไปนะคะ ความรู้สึกก็ดีค่ะ เป็นกันเอง คณะกรรมการก็ใจดีค่ะ เขาก็ถาม เขาก็ให้เราแนะนำตัว ออมก็แนะนำตัวประวัติคร่าวๆ แล้วก็จบอะไรมา ปัจจุบันทำอะไร แล้วก็ งานอดิเรก อันนี้ออมคิดว่าก็น่าสำคัญค่ะ งานอดิเรกก็จะบ่งบอกตัวเองว่า เอ้ย บ่งบอกตัวผู้สมัครว่า เราสนใจด้านนี้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คร่าวๆจะประมาณนี้ค่ะ การเตรียมตัว เอ้ย ความรู้สึกในการสอบสัมภาษณ์ หลังสอบสัมภาษณ์ก็รู้สึกโล่งมากค่ะว่า เราทำเต็มที่แล้วนะคะ ว่าถึงได้หรือไม่ได้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึง เรื่องของอนาคตแล้วกันเนาะ ออมก็ถือว่าในจุดๆนั้นออมทำเต็มที่แล้ว ถ้าก็ แบบนั้นก็เป็นที่คณะกรรมการที่จะพิจารณาค่ะ อ๋อ ลืมบอกค่ะ <laughs> คือ เมื่อเราแนะนำตัวเสร็จเราก็พูดคุยกับคณะกรรมการค่ะ เขาจะพูดเกี่ยวกับองค์กร แล้วก็เขาก็จะถามประมาณว่าเรารู้เกี่ยวกับ องค์กรของเรามากน้อยเพียงไหน เราใส่ใจองค์กรไหม ฝ่ายที่เราจะเข้าไปทำอ่ะ เรารู้หรือเปล่าว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอะไร คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นบรรยากาศหลังสัมภาษณ์ ก็รู้สึกโล่งนะคะ เขาก็จะให้เรากลับเลย เพราะว่าเขาจะไม่ให้เราอยู่ เมื่อสอบสัมภาษณ์เสร็จ ก็จะกลับเลย ไม่ให้พูดคุยกันต่อ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ เขาก็จะให้เราแยกย้ายกันเร็วหน่อย ก็รอผลหลังจากเสร็จก็รอผล ไม่มั่นใจน่าจะอาทิตย์2อาทิตย์นี่แหละค่ะ รอผลการสอบสัมภาษณ์ ซึ่งผลสอบสัมภาษณ์มาก็เกินคาดมากๆค่ะ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นผลดีที่ออมได้เตรียมตัวมา ก็คิดว่าน่าจะดีพอสมควรในระดับหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ออมจะเข้าไปช่วยองค์กรนั้นๆ ได้ไม่มากก็น้อยค่ะ เพราะว่า สัญญามี 1 ปีค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ออมด้วยค่ะ แต่ออมก็จะพยายามกลับมาทำคลิปให้เพื่อนๆทุกคน ได้ดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ออมก็ฝากไว้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะไปสอบสัมภาษณ์ก็1นะคะ อย่าลืมเตรียมเรซูเม่ค่ะ ประวัติส่วนตัวให้กรรมการ อาจจะเป็นเผื่อก็ได้ของออมมี3คนแต่ออมไม่ทราบนะคะว่า คณะกรรมการมีกี่ท่าน แต่ออมปริ้นประมาณไว้4ชุด แต่คณะกรรมการมี3คนก็ถือว่าโชคดีไปค่ะ ก็ เรซูเม่ค่ะ ที่สำคัญแล้วก็2คือต้อง ใส่ใจองค์กรนั้นๆ ดูบุคลากรมีใครบ้าง 3ค่ะ คือดูวิสัยทัศน์ขององค์กร แล้วก็เข้าไปดูฝ่ายนั้นๆว่าเขาทำอะไรบ้างที่เราจะไปสมัครนะคะ ก็ ฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะไปสอบสัมภาษณ์นะคะ ก็สู้ๆค่ะ ไม่เกินความสามารถหรอกค่ะ ออม ว่านะคะ ก็ออมคิดว่าทุกคนมีความสามารถที่แตกต่างกันไปค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะแสดงประสิทธิภาพนั้น ออกมาได้มากหรือน้อยเพียงไหน ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้ออมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เย้ เจอกันใหม่นะคะ